นี่ครับพร้อมด่านใหม่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็เลือกห้องนี้แล้วกันนะครับใหญ่ดีนะ โอเคขึ้นไปนอน อืม ประมาณนี้นะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Joy นะครับต้องบอกเลยว่ามีคุณผู้ชมหลายคนที่สนใจโหมดใหม่เล่นเป็นผีนะครับในเกม Haunted Dorm หรือว่าเกมนอนสู้ผีเนาะก็คือตอนนี้เนี่ยจะมีโหมดใหม่เข้ามาสองโหมดเนาะจะมีโหมดเล่นเป็นผีโดยตรงเลยแล้วก็พร้อมด่านใหม่เนาะเป็นด่านหิมะนะครับ แล้วอีกโหมดหนึ่งนะครับผมคนที่โดนผีฆ่าไปแล้วมันจะคืนชีพกลับมาเป็นผีมาพังประตูของเราเนาะ แต่ว่าถ้าเราโดนฆ่าเนี่ยก็จะตายเลยไม่เป็นผีอะไรสักอย่างยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเวอร์ชันอัปเกรด ก็คือโหมดนี้เลยครับแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับตอนเราถูกฆ่าเนี่ยเราสามารถเลือกได้สองตัวเลือกมีเป็นนางฟ้าแล้วก็เป็นผีนะครับผมเป็นนางฟ้าจะมีสอง skill อยู่หลักๆนะครับผมแล้วก็เป็นผีคือพังประตูอย่างเดียวเลยนะครับไปช่วยผีตัวใหญ่พังประตู สำหรับคนที่อยากดูเป็นนางฟ้าแล้วก็เป็นผีเนี่ยพี่ทำคลิปไว้แล้วนะครับสามารถคลิปไปดูได้นะครับ ที่วันนี้พี่จะมาสอนโหลดเนี่ยมันมีแค่โหมดที่สองแต่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับอ้าวทำไมของพี่มันเป็นผีได้ตายแล้วเป็นนางฟ้าได้แล้วก็เป็นผีตัวเล็กได้ล่ะก็คือผู้ชมที่ติดตามพี่มาทุกคลิปนะครับผมพี่จะมีคลิปสอนโหลดใน iOS มีหนึ่งคลิปนะครับคลิปนั้นแหละนะครับผมเวอร์ชันนั้นจะมีเล่นเป็นผีโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะเริ่มสอนโหลดเจ็ดเจ็ดสองสามนะครับแล้วก็จนถึงโหลดนอนสู้ผีเลยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเจ็ดเจ็ดสองสามนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับคุณผู้ชมก็กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรากดตรงที่สีเขียวตัวนี้นะครับ <laughs> สีเขียวตัวไหนเนาะเดี๋ยวผมจะวงให้เลยนะครับสีเขียวเต็มหน้าเลยโอเค โอเคนะครับถ้าเรากดเข้ามาแล้วมันจะกลายเป็นหน้าต่างนี้นะครับมันจะขึ้นว่าเว็บไซต์ที่จะเปิดมีแอปอันตรายนะครับผมให้เรากดรายละเอียดนะครับกดที่รายละเอียดแล้วก็กดที่ไปยังไซต์นี้นะครับ โอเค กดเข้าไป แล้วมันจะมีหน้าต่างตัวนี้เด้งขึ้นมานะครับก็จะเป็นหน้าต่างดาวน์โหลดเจ็ดเจ็ดสองสามนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เรากดตรงที่ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคให้เราติดตั้งนะครับ นั่นแหละครับกดเข้าไป บางคนมันจะขึ้นว่าให้เราไปตั้งค่าแอปไม่รู้จักมานะครับผม ตรงนี้เนี่ยให้เราไปเปิดแล้วก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับครับเปิดตัวแอปเข้าไปเลย นะครับ กดตรงที่สีเขียวครับ ตัวหนังสือสีเขียวนะ ตรงนี้ก็ปฏิเสธก็ได้นะครับ โทรศัพท์ อ่า แต่ว่าอนุญาตให้เข้าถึงภาพสื่อหรือไฟล์อุปกรณ์ไหม ก็อันนี้อนุญาตได้นะครับ เพราะว่าตอนเราดาวน์โหลดเราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ โอเค ให้เราค้นหาชื่อเกมนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งชื่อเกมไว้ใต้คลิปนะครับ คุณผู้ชมสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปใน Google แปลภาษานะครับ แล้วก็คัดลอกชื่อเกมนะครับ โอเค เข้ามาหน้านี้แล้วก็จะมีหลายเวอร์ชั่นให้เราเล่นกันนะครับผม คุณผู้ชมก็สามารถไปโหลดเล่นได้ตามสบายเลยนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดนอนสู้ผีเวอร์ชั่นดั้งเดิมนะครับผม โอเค ให้เรากดอันแรกเลยนะครับ นี่ตัวนี้เลยอันแรก ถ้าเป็นอันอันที่หกนะครับ จะเป็นโปรนะครับ โอเค ให้เรากดอันแรกเลยนะครับผม กดตรงที่สีเขียวเลยนะครับ มันจะเป็นดาวน์โหลดนะครับ โอเค โหลดเสร็จแล้วให้เราติดตั้งนะครับ กดตรงที่สีฟ้านะครับ อ่า ตรงนี้เขาก็จะให้เราไปตั้งค่านะครับ เราก็กดไปการตั้งค่านะครับ นี่ติดตั้งแอปไม่รู้จักนะครับ โอเค นี้ก็มีคำเตือนขึ้นมาว่าอันตรายนะครับ ซึ่งอันตรายไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> พี่ก็เป็นหนูทดลองให้คุณผู้ชมแล้วกันนะครับ โอเค ให้เรากดติดตั้งนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันภาษาจีนนะครับ แต่ยังไงก็คือนอนสู้ผีก็คือทางจีนเขาทำออกมานะครับผม ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรเนาะ โอเค กดเข้าไปนะครับ นี่เข้ามาก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ อ่า กดตรงที่สีเขียวนะ โอเค เฮ้ย เบาเสียงหน่อยนะครับ อ่า โอเค แล้วก็กดตรงนี้นะครับ สีดำ อ่า โอเคนะครับ เข้ามาในนี้แล้ว เราก็จะสังเกตได้ว่าเรามีโหมดใหม่หรือเปล่านะครับ ก็คือสังเกตได้ที่ตรงนี้เลย มันจะมีหัวผีนะครับ ซึ่งถ้าจะเล่นโหมดใหม่นะครับ เราต้องเข้าไปเล่นเกม ห้า ครั้งนะครับ โหมดใหม่ถึงจะเปิดให้เราเล่นได้นะครับ โอเค ให้เราลองกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่เล่นเสร็จห้าตาเนาะ แต่ตรงที่ห้าตาก็คือเราไม่ต้องไปนอนสู้นะครับ เราก็ยืนไว้ที่เดิมเลย โอเค โอเคครับผม หลังจากเราเล่นเสร็จห้าตานะครับ มันก็จะมีโหมดใหม่โผล่เข้ามาให้เราดูนะครับผม นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลย ข้างบนนี้นะครับ หน้าต่างชั้นสองนะ โอเค ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับ พร้อมด่านใหม่ด้วยนะครับ นี่เราก็เจอคุณยายสปีดนะครับ นี่ครับ พร้อมด่านใหม่นะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็เลือกห้องนี้แล้วกันนะครับ ใหญ่ดีนะ โอเค ขึ้นไปนอน อืม ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ในอนาคตก็คงมีการอัปเดตให้โหมดเล่นเป็นผีเข้ามาเนาะ สำหรับคนที่อยากเล่น Haunted Dorm โหมดเล่นเป็นผีเนี่ย ก็ต้องรอคอยอีกสักพักนะครับผม เพราะว่าใน Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใน Play Store ให้ดูนะครับ อ่า ของ Play Store จะเป็น เวอร์ชันอังกฤษเลยนะครับผม แต่ว่ามัน นะครับไม่มีโหมดใหม่เนาะ ยังเป็นเวอร์ชันเก่าสุดนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ หน้าต่างก็โล่งนะครับ แต่ของเราเนี่ย จะมีโหมดเตียงคู่ด้วยนะครับ แต่เตียงคู่ยังเล่นไม่ได้นะ ซึ่งเตียงคู่เนี่ยให้เราดูโฆษณาก็จะได้เหรียญผีมาเนาะ เหรียญผีเนี่ยในอนาคตนะครับ หน้าต่างตรงนี้จะมีก็จะเป็นโหมดเล่นเป็นผีเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาเนาะ ถ้าใครรอไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็ต้องไปโหลดเวอร์ชันอื่นมาเล่นนะครับผม ก็เพราะว่าเวอร์ชันอื่นเนี่ยมันสามารถเล่นเป็นผีได้นะครับ โดยหลักๆก็คือเวอร์ชันนี้นะครับผมก็เล่นเป็นผีได้นะ เอ่อผมยังไม่เคยเข้าไปเล่นเลยเนี่ย นะสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็เล่นเป็นผีได้นะครับ ที่พี่เคยเล่นมานะ อ่า แล้วก็ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เล่นเป็นผีได้ อันนี้เนี่ยก็จะมีหลายโหมดเลยคุณผู้ชม นะครับ โอเคครับสำหรับโหมดใหม่นะครับผมก็ สอนโหลดเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าโหมดใหม่เข้ามาวันไหน พี่ก็จะแจ้งเตือนให้คุณผู้ชมอัปเดตทันทีเลยนะครับ ที่จะได้รับการแจ้งเตือนของผมนะครับ ก็ต้องกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย คุณจะเป็นคนแรกที่เห็นคลิปของพี่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.